หลังจากที่ ทุ่มเท แรงกาย มาหลายวันนะฮะ ก็ จนจะเสร็จแล้วนะครับ ไม้ประดู่ ด้านในก็ งานฝา งานผนัง ก็ทำเสร็จแล้วนะฮะก็เหลือขัดแล้วก็ ทำสี ครับผม ประตูก็ติดที่หลังนะฮะประตูก็จะ ไม่ไม้สักก็ไม้ประดู่สองอย่างนะฮะ ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ค่อยๆทำครับผม ทำไปเรื่อยๆ อืมทำ ทำมาหลายวันแล้วนะฮะ จำไม่ได้ว่าเริ่มทำตั้งแต่วันไหน เพราะว่าทำทุกวัน แล้วก็ <laughs> เหนื่อยทุกวันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับการทำงานมันก็ต้องมีเมื่อยล้ากันบ้างนะฮะ แต่ก็ ไม่หยุดทำครับ ทำไปเรื่อยๆครับเหนื่อยก็พัก ครับผม วันนี้ก็จะไปทำด้านนอกนะฮะด้านหน้า ตอนต้นคลิปนะฮะ ก็มาชม ผลงานตัวเองฮะ ขนาดห้องก็ ความกว้าง สองเมตรห้าสิบฮะ สูงสามเมตรนะฮะ สูงสามเมตร สูงสามเมตร แล้วตัดฝ้าออกหมายถึงเลยจากพื้นไปถึงฝ้าก็สองเมตรแปดสิบนะครับขนาดอืมเกือบไม่มาดูรายละเอียดแต่ก็เห็นแล้วโอเคสวยเมื่อกี้ถ่ายจากด้านหลังมาด้านหน้านะฮะนี่ก็จะถ่ายจากด้านหน้าไปด้านหลังนะฮะความกว้างสองเมตรห้าสิบสูงสองเมตรแปดสิบนะฮะจากพื้นจากพื้นถึงฝ้าเพดานสองเมตรแปดสิบสี่เซนประมาณนี้ครับผมขอบคุณที่รับชมครับผมครับ